สวัสดีค่ะ บุญช่วยเจริญธนธรรมนะคะ ในนามของบริษัทดิจิตอลมีเดียอินเทอร์เฟซนะคะ วันนี้บุญช่วยอยู่ที่บ้านลานสวนค่ะ รีสอร์ทบ้านลานสวนที่ชายหาดชะอำนะคะ ตอนนี้บุญช่วยได้รับเกียรติจากคุณไพศาลนิรันดรนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของรีสอร์ทบ้านลานสวนที่เรามาติดตั้งระบบโทรทัศน์ผ่าน IPTV ให้ที่นี่นะคะ ก็ขอสวัสดีคุณไพศาลก่อนเลยค่ะ
ดีครับดีครับ
ค่ะ อยากจะให้คุณไพศาลค่ะ เล่าเกี่ยวกับตัวรีสอร์ทบ้านลานสวน ให้ฟังนิดนึงคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จากที่เห็นนะคะก็คือตัวอาคารตัวห้องพักส่วนที่เป็นอาคารส่วนที่เป็นวิลล่าเนี่ยยังดูสวยอยู่เลยทำไมคุณไพศาลถึงมีมีแนวคิดที่จะปรับเปลี่ยนใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนื่องมาจากอะไรอะคะ
บ้านลานสวนอ่าสร้างมาเมื่อประมาณสักสิบปีได้แล้วนะครับ คือตลาดของบ้านลานสวนเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าคนไทยที่มาเที่ยวเสาร์อาทิตย์ช่วงสุดสัปดาห์ เป็นครอบครัวเป็นอะไรต่างประเทศก็มีบ้างแต่ยังไม่เยอะครับ ปัจจุบันเนี้ยตลาดจะเป็นลูกค้า ซึ่งจองมาทางออนไลน์แล้วก็คนไทยก็มาเที่ยวเยอะขึ้นนะครับ ไม่ว่าเสาร์อาทิตย์จะทำอะไร เพราะฉะนั้นเราก็เลยปรับปรุงห้องให้มันได้มาตรฐานกับตลาด และก็รองรับตลาด เอ อี ซี ในอนาคตด้วย
อืมคือมีการพัฒนาตัวระดับโรงแรมเองด้วย แล้วก็เปิดรับตลาดที่เป็นสากลมากขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะมันก็จะมีผลในการขาย เพราะเราได้มาตรฐานพอเราเข้าไปขายในตลาดที่เป็นออนไลน์
อ๋อค่ะ
สากลอะไรเงี้ยมันก็จะได้เข้าตลาดได้
อืมก็คือจะเอาตัวโรงแรมเนี่ยไปขายผ่านตัวออนไลน์ด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ก็คือเป็นในส่วนของบ้านลานสวนซึ่งเป็นที่ที่เราอยู่ที่นี่ มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนของบ้านพันทายซึ่งอยู่ห่างออกไป
ใช่
แต่ว่าอยู่ริมหาดเดียวกันคุณไพศาลก็มีการปรับปรุงในส่วนนั้นด้วยไปพร้อมๆกันหรือเปล่าคะ
คือบ้านพันทายเนี่ยสร้างมาประมาณห้าปีครับ หลังจากทำบ้านลานสวนห้าปีประสบความสำเร็จ เราก็เลยขยายกิจการเป็นบ้านพันทาย ซึ่ง เป็นตลาดที่แบบดีขึ้นกว่าบ้านลานสวน เพราะฉะนั้นพอเราปรับปรุงบ้านลานสวนเราก็เลยต้องปรับปรุงให้บ้านพันทายด้วยในระบบทีวีหรือว่าระบบอื่นๆทุกปีเราจะต้องดูแลปรับปรุงคือมีรีทัชเก็บพวกงานสีพวกอะไรให้มันดูใหม่ตลอดเพราะว่าถ้าเราทำพวกนี้ให้มันดีลูกค้าเราก็จะกลับมาพักอีกนะครับเพราะปัจจุบันนี้โรงแรมเนี่ยเกิดขึ้นมากมายเพราะฉะนั้นการแข่งขันมันสูงเราจะต้องรักษาคุณภาพคือเรามีลูกค้าเก่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราจะต้องรักษาลูกค้าไว้ให้ได้เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งที่คุณไพศาลปรับปรุงก็คือระบบโทรทัศน์ใช่ไหมคะก็อยากให้เล่าถึงตัวช่องรายการโทรทัศน์เดิมกับรายการโทรทัศน์ใหม่ที่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะทั้งที่บ้านลานสวนแล้วก็บ้านพันท้ายเลยค่ะ
บ้านลานสวนนี่ก็ก่อตั้งมาประมาณสิบปีแล้วนะครับก็ระบบทีวีเก่าก็เป็นระบบ เอ็ม เอ ที วี ความคมชัดอะไรพวกนี้มันก็สู้ระบบดิจิตอลไม่ได้เพราะว่าจะให้ภาพที่คมชัดกว่าแล้วคุณภาพดีกว่าก็เลยพอดีเรามีการปรับปรุงแล้วก็รีโนเวทก็เลยอยากให้มันไอเนี่ยสิ่งพวกนี้เข้ามาทีวีเข้ามาให้มีระบบทีวีทั้งทุกอย่างครับไม่ว่าระบบไฟระบบอะไรก็ใช้ระบบดิจิตอล
อื
ซึ่งมีคุณภาพดีขึ้นอะไรพวกนี้ครับคือตอนนี้ระบบทีวีทั้งลานสวนและพันทายจะลิงก์กันเพราะนั้นจะเหมือนกันคุณภาพก็จะเหมือนกันหมดเพราะว่าเราได้เพิ่มช่อง
ม
HD ซึ่งเป็น standard เนี่ยประมาณยี่สิบช่องแล้วก็ช่อง High Def ตอนนี้มีแปดช่องอนาคตก็จะมีเพิ่มขึ้นอีกหรือว่าช่อง standard ถ้าทางช่องทีวีสถานีโทรทัศน์ของไทยถ้าส่งมาเป็นระบบ High Def ต่อไปก็จะเป็น High Def คิดว่าอนาคตน่าจะเป็น High Def เกือบหมดทุกช่องตอนนี้มีทั้งหมดประมาณยี่สิบแปดช่องทั้งพันทายและลานสวนครับซึ่งทีวีเราก็เลือกใช้ระบบ IPTV ของ ดี เอ็ม ไอ นะครับเพราะว่าจะทำให้คุณภาพที่ได้ทดลองนะครับคุณภาพดีขึ้นเพราะสามารถส่งช่องที่ส่งสัญญาณมาเป็น HD เราก็สามารถส่งสัญญาณเป็น HD ได้หรือว่ารองรับอนาคตทีวีของบ้านเราที่จะเป็นระบบดิจิตอล ซึ่งเราสามารถส่งภาพ ให้เป็นดิจิตอลไปตามห้องให้ลูกค้าดูได้
อันนี้หลังจากที่ติดตั้งไปแล้วเนี่ยค่ะ ได้รับเสียงตอบรับเป็นไงบ้างคะ เกี่ยวกับระบบโทรทัศน์ตัวนี้ค่ะ
เท่าที่ฟังจากคอมเมนต์จากลูกค้าก็ดีนะครับ ลูกค้า ชอบอะครับ ลูกค้าจะพอใจมากอะไรเงี้ย เพราะว่าได้ดูทั้งรายการดีๆ และมีคุณภาพด้วยในในด้านภาพอะไรเงี้ย เพราะว่าทีวีที่เราใช้อย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นทีวีที่รองรับระบบ Hi-Def อะไรพวกนี้ เพราะนั้นเขาเราส่งไปเขาก็สามารถดูได้ ได้คุณภาพตามที่เราส่งไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ลูกค้าก็จะพอใจนะครับ ยิ่งเรามีช่องของ True ที่เป็น รายการสด รายการถ่ายทอดกีฬาอะไรเงี้ย ที่ลูกค้าสามารถดูได้ระบบ Hi-Def ที่ห้องพักอะไรเงี้ย ลูกค้าก็จะพอใจมาก
มีความคาดหมายหรือว่าแนวหมายถึงว่าความคิดว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับระบบโทรทัศน์ต่อไปอีกไหมคะ ตัวที่ติดตั้งไว้แล้วค่ะ
ระบบ IPTV ที่เราติดตั้งนะครับ มันสามารถใช้ solution ได้หลายได้หลายแบบ มีทั้ง การทำธุรกิจสามารถ โปรโมท โรงแรม ต่อไปลูกค้าอาจจะสามารถดูที่ iPad หรือ โน้ตบุ๊กโดยไม่ต้องดูในห้องก็ได้ สามารถในบริเวณโรงแรมที่เราสามารถให้ password ลูกค้าดูได้ ระบบกล้องวงจรปิดเนี่ยที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเอาเข้ามาลิงก์ สามารถดูจากในห้องอ่ะจะสามารถเห็นว่ารถเขามีจอดอยู่มีปลอดภัยไหมอะไรไหมหรือว่าดูจากด้านหน้าว่ามีคนเข้ามาไหม ใครมาหาเนี่ยคือเราสามารถ ให้ลูกค้า เช็คได้ว่าเนี่ยมี แขกมาหา ถ้ามีเด็กที่ว่าเล่นน้ำหรือว่าเล่นชายหาดก็สามารถ ดูได้จากในห้องได้เลยเนี่ยครับ ก็ยังใช้ได้อีกหลายอย่างที่เรายัง กำลังปรับปรุงในอนาคตเนี่ยครับคง รองรับได้พวกนี้ครับคงใช้ได้หมด ขอเชิญลูกค้าเก่าและทุกๆท่านนะครับเชิญมาพักเรามาเยี่ยมชมได้นะครับ หรือว่าอาจจะมาเยี่ยมชมระบบทีวีของเราก็ได้นะครับ ว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับโอเคครับ
ค่ะสำหรับเทปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณไพศาลมากนะคะ ที่ให้แนวคิดเกี่ยวกับ ไอเดียที่จะปรับปรุงตัวรีสอร์ทหรือว่าโรงแรมมาใช้ระบบโทรทัศน์ผ่าน ไอ พี ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อเป็น แนวทางให้กับรีสอร์ทที่อื่นแถวๆนี้ได้มาเยี่ยมชมอะไรเงี้ยค่ะ ต้องขออนุญาตไว้ที่นี้เลย
เชิญเลยครับได้ครับ
<laughs> ยินดีนะคะ ท่านไหนที่อยากจะมาพักที่บ้านพันทายหรือว่าบ้านลานสวนนะคะ แล้วอยากจะมาชมระบบโทรทัศน์ผ่าน IPTV ที่นี่ก็ ขอเรียนเชิญ ในนามของ ดี เอ็ม ไอ แล้วก็คุณไพศาลณที่นี้ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณไพศาลด้วยนะคะ